ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ประวัติศาสตร์สงคราม9ทัพ เป็นสงครามครั้งประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวและยิ่งใหญ่ที่สุดของสมัยรัตนโกสินทร์ ในปีพุทธศักราช 2328 พระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าได้รวบรวมไพร่พล 144,000 นาย มาบดขยี้สยามให้เป็นจุน แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถที่วางแผนได้อย่างแยบยลคือพระองค์ตัดสินใจรวบรวมไพร่พล 15,000 คน ตรึงกำลังที่กาญจนบุรี คอยต่อสู้กับทัพหลวงพม่าที่พระเจ้าประดุงยกมามีทั้งสิ้น 89,000 คน แม้กำลังจะน้อยกว่า แต่ทว่ากำลังใจของชาวสยามนั้นเป็นทั้งยอดฝีมือ และการเลือกชัยภูมิตามหลักพิชัยสงครามทำให้กองกำลังที่มีคนมากเสมือนมีน้อย เพราะโดนเส้นทางที่มีขุนเขาเบียดบังเอาไว้ ส่วนกำลังจำนวนน้อยกลับเหมือนมีจำนวนมาก พระองค์ใช้วิธีแบบกองโจรซุ่มโจมตีแต่กำลังข่มขวัญให้ข้าศึกห่วงหน้าพะวงหลัง ใช้จิตวิทยาในการศึก ฝ่ายไทยมีปืนใหญ่ในการต่อสู้ ทว่าไม่มีดินปืน พระองค์จึงตัดสินใจใช้ท่อนซุงยัดเข้ากระบอกปืนแล้วยิงต่อสู้ข้าศึก ผลการรบครั้งนี้ไทยชนะอย่างเด็ดขาด พม่าพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ไทยได้รับชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องของปึกแผ่นความสง่างาม และการรบครั้งนี้เป็นตำนานแห่งความกล้าหาญและความสามัคคี
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro.